เริ่มต้นที่พันกว่าบาทอ่ะ คุณก็สามารถมีโต๊ะที่สามารถแบบกดปรับไฟฟ้าระดับแบบนี้ได้แล้วอ่ะ สวัสดีครับ เมื่อกี้นะฮะเขาเพิ่งเอาของมาส่งเพิ่ม มีอันนี้มันเป็นขาจับจอนะครับ แต่ว่ายังประกอบไม่ได้เพราะโต๊ะยังไม่มาปัญหาเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเลย แต่ว่าเดี๋ยวเรารีวิว unbox ก่อนว่ามันมีอะไรมาบ้างนะครับ ซื้อขาจับจอเนี่ยน้องๆต้องดูสเปคด้วยนะ ว่าขาจับจอเนี้ยมันรองรับกับไซส์จอของเราหรือเปล่า คือมันจะมีขนาดบอกเลยครับว่า ยี่สิบสี่ นิ้วถึง สามสิบสอง นิ้วอะไรแบบเนี้ย เออ อย่างของผมเนี่ย มันเป็น ยี่สิบเจ็ด นิ้วกับ สามสิบสอง นิ้ว ผมก็เลยซื้อแบบ maximum แบบ สามสิบสอง นิ้วมานะครับ ราคาก็จาก สองพันสองร้อย อ่ะ มันลดเหลือ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ผมก็เลยคิดว่าเออ มันก็ถึงเวลาที่ควรจะต้องมีขาจับจออีกตัวหนึ่งเพื่อให้แบบดันจอไปข้างหลังนะครับ ในกล่องมีกล่อง อีกแล้วอ่ะ เฮ้ย กล่องมันเล็กมากเลยอ่ะสำหรับขาจับจอสองอันอ่ะ คือไออันที่ผมซื้อมาเนี่ยที่ผมใช้อยู่เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะ มันใหญ่กว่านี้แล้วน้ำหนักมันแบบประมาณอันนี้เลยอ่ะ อันนี้เหมือนมันจะเบากว่าเดิมนะครับ นี่แล้วก็เวลาจะซื้อนะครับว่านี่มันจะมีไซส์บอกเห็นไหมว่า สิบเจ็ด นิ้วถึง สามสิบสอง ต้องเป็นแบบไหน แล้วก็จะมี การบอกว่าแบบมุมเงยอะไรได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ไอ้พวกเนี้ยมันเป็นสเปคที่เราต้องดูนะ เพื่อบางครั้งอ่ะเรายืนทำงานอะไรเงี้ยเราอาจจะต้อง แหงนจอบ้างหมุนจอบ้างอะไรเงี้ย อันเนี้ยมันต้องดูเลยนะ นี่นะครับ เปิดมาแล้วเป็นแบบนี้เขาจะเป็น manual วิธีประกอบนะ เพราะว่ามันมาเป็นชิ้นๆนะนะครับ เหมือนเลโก้อะแล้วเราก็เอามาประกอบอะนะครับ เนี่ยใส่น็อตตามคู่มือที่เขามีให้อะนะฮะอุ้ยสีสวยอยู่นะอุ้ยเขาทำสีสวยมากเลย แล้วก็วัสดุมันมันเบามากเลยว่ะ แต่ว่าอันเนี้ยไอ้สีแดงเนี่ยมันเหมือนเป็นกรอบพลาสติกนะครับ เป็นแบบกองแกงกองแกงหน่อย ไอ้ไอ้สีดำนี่ก็เป็นพลาสติกว่ะ แต่ว่าไอ้ตัวฐานข้างในเนี่ยครับมันเป็นเหล็กนะ มันเหมือนเป็นเหล็กหรือเป็นอลูมิเนียมไม่รู้อะแต่ว่าอาจจะด้วยความที่มันประกอบไปด้วยพลาสติกเยอะหน่อยอะมันก็เลยค่อนข้างที่จะเบานะครับ ส่วนไอ้อันที่ผมใช้อยู่อะมันเหมือนเป็นเป็นเหล็กทั้งดุ้นเลยอะแต่สวยสวยสวยเลย เขาทำสีสวยมากเลยว่ะดำแดงอะรู้สึกว่า เหมือนฐานมันจะเล็กกว่าว่ะ อันเนี้ยรีวิวจะไปจบก็คือตอนที่ผมประกอบโต๊ะคอมแล้วก็เอาคอมเอาจอคอมมาแขวนกันนี้แล้วนะฮะ อันนี้ถือว่าเป็น teaser ทีนี้มาเดี๋ยวเรามาดูปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะครับ ที่ว่าทำไมผมเนี่ยถึงต้องการซื้อขาจับจออีกจอหนึ่งกับต้องซื้อโต๊ะใหม่ กล้องสุดเทพ โดยใช้โทรศัพท์มือถือนี่นะครับอ่ะ เดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอตัวนี้ให้ดูด้วย อ่ะนี่นะครับ มันก็จะมีขาอย่างนี้นี่นี่ แล้วพอ มัน มันค่อนข้างเก็บพื้นที่แล้วก็อย่างที่เห็นนะนะนี่ ขาจับอันเดิมอ่ะมันต้องมีหมอนรองเว้ยเพราะว่าถ้าเกิดไม่รองอ่ะอันเนี้ยโต๊ะฝั่งเนี้ยมันเคยเป็นฝั่งที่อยู่ด้านนู้นอยู่มาก่อน ก็คือเป็นฝั่งที่เป็นขาหนีบจอนะครับ จะเห็นได้ว่ามันมีร่องรอยของการหนีบจอนะแล้วก็นี่เห็นได้ว่ามันแตกแล้วนะ แล้วที่สำคัญน่ะที่ผมต้องการซื้อโต๊ะใหม่เนี่ยนะครับเพราะว่าไอ้ขาโต๊ะเนี่ยนะครับนี่ขาโต๊ะนี่เนี่ยปกติแล้วอ่ะมันจะต้องมีสลักไม้แบบนี้เว้ยนี่มันจะต้องมีสลักไม้แบบเนี้ยทั้งสี่เสาเลยนะฝั่งนู้นตรงนี้ก็มี อันข้างในตรงนั้นก็มีนะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันหายไปอันนึงเว้ยแล้วคุณรู้ไหมว่าขาโต๊ะเนี้ยผมดูใน Shopee อ่ะแม่งขายกันพันกว่าบาทอันนี้มันเป็นขาโต๊ะของอีเกียนะครับนี่ร่องรอยอารยธรรม มันบุ่มเข้าไปเลยนะเนี่ยมันบุบเข้าไปเลยอันนี้ก็คือแท็บเอาไว้นะครับซึ่งถ้าเกิดเห็นเนี่ยสังเกตได้ว่ามันจะเอียงๆนะครับแล้วก็มันจะบุ่มเข้าไปคือไอ้ร่องรอยอารยธรรมฝั่งเนี้ยมันไม่มีหมอนรองแล้วมันหมอนอ่ะมันรองแค่ด้านบนอย่างเดียวครับแต่ด้านล่างอ่ะมันไม่ได้รองทีเนี้ยจออ่ะจากที่มันตั้งเงี้ยมันก็ค่อยๆเอียงเว้ยอยู่ๆวันหนึ่งมันก็แบบโบ๊ะเข้าไปอ่ะแล้วจอมันก็ทิ่มเลยเว้ยในจังหวะที่มันโบ๊ะอ่ะผมแม่งก็ต้องมานั่งจับจอเงี้ยเออเกือบไม่มีจอใช้แล้วอ่ะสวัสดีครับวันนี้นะครับผมเพิ่งทำห้องสตูดิโอใหม่เสร็จเรียกได้ว่าจัดห้องแล้วกันนะโดยการที่แบบว่าซื้อของมาใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะรีวิวพร้อมกับราคาบอกทุกอย่างนะครับว่าซื้อจากร้านไหนราคาเท่าไหร่อะไรยังไงสิ่งที่ต้องดูสิ่งต้องอะไรอย่างนี้นะครับงั้นก็ไปเราไปดูกันดีกว่า แวบจะดึง นี่คือห้องสตูดิโอใหม่หรือห้องทำงานใหม่ของผมนะครับอย่างแรกโต๊ะตัวนี้เนี่ยนะครับราคา สามพัน ประมาณ สองพันเก้าร้อย สามพัน กว่าบาทสิ่งที่ต้องดูเลยนะครับนอกจากความยาวของโต๊ะที่เราจะเอาว่าเออจะเอาหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบเซนเนี่ยเวลาเลือกเนี่ยนะครับเขาจะมีก็คือแบบถูกสุดเนี่ยจะเป็นแผ่นไม้นี่นะครับแผ่นโต๊ะไม้เนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองแผ่นนะครับก็เวลาเอามาประกอบอ่ะก็จะรวมเป็นแผ่นเดียวผมอ่ะเลือกที่เอาเป็นไม้แผ่นเดียวไปเลยนะครับมันทำให้แบบเรียบๆอย่างเงี้ยลื่นๆมือผมว่ามันแบบนี้ก็ดีแต่ว่ามันก็จะแพงหน่อยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่มันทำให้แพงนั่นก็คือเจ้านี้ก็คือคานเหล็กมันจะมีแบบคานเดี่ยวกับคานคู่อันเนี้ยมันเป็นคานคู่มีคานสองอันเท่ากับว่ามันจะแข็งแรงกว่าปกตินะครับแต่ว่ามันก็จะแพงกว่าด้วยนะครับโต๊ะตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถปรับระดับสูงสุดได้ประมาณหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเซนหนึ่งร้อยสิบแปดเซนนะครับต่ำสุดได้เจ็ดสิบเอ็ดได้เจ็ดสิบเซนนะครับกดตรงนี้เลยเนี่ยนะครับเราจะเพิ่มขึ้นเราก็แค่กด อ่าผมขอบอกว่าถ้าเกิดว่าเอาความยาวสั้นกว่าของผมอ่ะของผมร้อยแปดสิบใช่ไหมถ้าเกิดคุณเอาแบบร้อยสี่สิบ ร้อยหกสิบเซนอ่ะมันก็ถูกลงไปอีกนะครับหรือเอาเป็นคานเดี่ยวเอาเป็นไม้สองแผ่นต่อเป็นโต๊ะตัวเดียวกันอะไรเงี้ยมันก็ยิ่งถูกลงไปอีกเริ่มต้นที่พันกว่าบาทอ่ะคุณก็สามารถมีโต๊ะที่สามารถแบบกดปรับไฟฟ้าระดับแบบนี้ได้แล้วอ่ะเท่ไหมล่ะสุดๆไปเลยผมจะรีวิวเฉพาะอันที่ผมซื้อใหม่นะอ่าขาเนี้ยผมซื้อใหม่ สามสี่ร้อย บาทมั้งมันเป็นขาหนีบโต๊ะอ่ะเอาไว้ใช้อเนกประสงค์มากเลยนะทั้งหนีบไฟหนีบกล้องจะถ่ายแบบ Bird Eye View อะไรอย่างเงี้ยมันก็คือจบเลยโต๊ะอันนี้ซื้อใหม่ราคา ร้อยกว่าบาทครับ ไม่เกิน สองร้อย เราจะได้โต๊ะแบบนี้ ความยาวประมาณ เจ็ดสิบ เซนมั้ง ความกว้างนี่คือประมาณสัก สี่สิบ เซน ห้าสิบ เซน แล้วก็อีกอันนึงที่ผมซื้อเพิ่มก็คือขาจับจอนะครับ ปกติแล้วอ่ะไอ้ขาจับจอรุ่นเก่าที่ผมใช้เนี่ยนะครับ มันไม่สามารถมาด้านหลังได้เห็นไหมมันจะมีสีแดงที่มาด้านหลังตรงนั้นน่ะคือไอ้อันเก่าของผมอ่ะมันหมุนได้แค่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเว้ยแต่อันเนี้ยมันหมุนได้สามร้อยหกสิบองศา ข้อดีของอันนี้ราคาถูกข้อเสียมันงองแงงนะครับมันแบบมันกองแกงเกาะเกาะมันไม่เหมือนกับไอ้อันเก่านะครับอันเก่าเนี่ยคือพันกว่าบาทพอกันแต่ว่ามันจับได้แค่ข้างได้แค่จอเดียวมันเป็นเหล็กทั้งดุ้นเลยนะอย่างต่อมาก็คงจะเป็นโต๊ะตัวนี้นะครับโต๊ะตัวนี้ราคาผมไม่แน่ใจราคาเดี๋ยวขึ้นให้มันราคาเท่านี้เองเว้ยแล้วฐานมันนะครับเห็นไหมว่าเสามันอ่ะเป็นเหล็กเว้ยไอเนี่ยมันคือเสาไม้ใช่ป่ะแต่มันไม่ใช่ไม้จริงเว้ยมันคือเศษไม้อ่ะแล้วก็ไปอัดแล้วก็แปะวอลเปเปอร์เว้ยเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงความแข็งแรงแล้วอ่ะผมมองว่าไอตัวเนี้ยคุ้มเงินกว่าแต่อันเนี้ยคือผมไม่ได้ซีเรียสนะครับผมแค่ซื้อมาวางของวางอะไรพวกนี้เฉยๆอย่างต่อมาก็จะเป็นเจ้านี่แล้วกันผมไม่รู้จะรีวิวทำไมอ่ะแต่ว่ามันดีมากเลยนะแต่ว่าร้านเขาส่งมาให้ผมผิดเว้ยคือผมอ่ะสั่งไปเป็น สามจุดศูนย์ น่ะ ยู เอส บี Type C หนึ่งอันกับ ยู เอส บี แบบอย่างเงี้ยแต่เป็น สามจุดศูนย์ น่ะอีกอันหนึ่งอันเนี้ยมันได้เป็นถูกอันหนึ่งก็คือเป็น สามจุดศูนย์ น่ะ Type C อันหนึ่งส่วนอีกอันหนึ่งที่เขาส่งมาให้ผมเนี่ยนะครับมันเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ เนี่ยนะครับนี่ไอ้นี่ก็คือแผ่นผ้าม่านแผ่นผ้าอะไรทั่วไปนะครับเป็นลายญี่ปุ่นเนาะมันเป็นแบบว่าตีนตุ๊กแกนะแค่เอามาแปะกับกำแพงเนี่ยด้านหนึ่งเป็นตีนตุ๊กแกอีกด้านหนึ่งก็เป็นแบบไอตัวนุ่มๆแล้วเราก็แค่แปะไอตีนตุ๊กแกไว้ที่กำแพงหรือเสาอะไรเงี้ยแล้วเราก็เอาอันเนี้ยนุ่มๆแบบแปะเข้าไปเว้ยคือก็สะดวกดีครับง่ายดีแบบถือว่าเป็นฉากหลังสวยๆเพราะว่าไม่งั้นอ่ะเวลา live stream คือมุมกล้องเราจะเห็นเสาอันนี้แล้วมันขาวสว่างเลยนะเดี๋ยวเราไปเจอกันในมุมกล้องแล้วกันนะครับว่าเป็นมุมมองแบบไหนมันจะสวยงามกว่าเดิมแค่ไหนไปรับชมกันได้เลยจ้า
และนี่คือ station ใหม่ที่มุมกล้องใหม่ที่เราจะ live stream นะครับ ก็จะมีโต๊ะด้านหลังตรงนี้นะครับเพื่อแบบมีสปอนเซอร์สินคงสินค้าขนมขนมอะไรก็จะมาวางตรงนี้ เพื่อจะเป็นผมหยิบกินง่ายๆ แค่นั้นเลย แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นคอมผมนะครับ อีกหน่อยเราก็จะเวลา stream เราก็จะมาเจอกันแนวนี้ฮะ ข้างหลังก็จะเป็นผ้า ก็รู้สึกดีขึ้นฮะ พอติดผ้าไปก็จาก live stream ครั้งที่แล้วที่ไม่มีผ้าก็รู้สึกว่าไอ้กำแพงสีขาวเนี่ยมันสว่างเกินไปนะงั้นผมขอจบคลิปรีวิว station โต๊ะคอมใหม่ของผมแล้วกันนะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้ ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราสักนิดนึงก็ยังดีฮะ เพราะคลิปนี้พวกเราลงทุนเองทั้งหมดนะครับอ้อรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับที่ผมซื้อมาซื้อใหม่ทั้งหมดเนี่ยมีโต๊ะสามตัว มีสายมีไอ้พวก Type C Type C อะไรพวกเนี้ยครับเบ็ดเสร็จแล้วประมาณ เจ็ดพันหนึ่งร้อย กว่าบาท รวมสายที่เพิ่งมาส่งวันนี้ด้วยก็จะเป็น เจ็ดพันสองร้อย กว่าบาทนะครับ ประมาณ เจ็ดพันสามร้อย แล้วกันตีไปกลมๆ โอเค งั้นไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะฮะสำหรับวันนี้ bye bye จ้า